สวัสดีค่ะ น้าหนิงสตอรี่กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้าหนิงสตอรี่กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้น้าหนิงจะมารีวิวเกี่ยวกับการจัดฟันคืออะไรนะคะ สาเหตุของการจัดฟันแล้วก็ทำไมถึงต้องจัดฟันนะคะ เพราะว่าบางคนไม่รู้หรอกค่ะ แค่รู้สึกว่าฟันไม่เรียงกันฟันสบอะไร ฟันขบฟันซ้อนนิดหน่อยก็อยากจะไปจัดฟันแล้ว แต่จริงๆ สาเหตุของการจัดฟันมีสาเหตุหลักๆ เกี่ยวกับการจัดฟันก็คือการสบฟันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะหนิงจะมาลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เราจะได้ทราบว่าฟันอย่างเราเรานี้ สมควรที่จะต้องจัดฟันหรือเปล่า ต้องไปเสียเวลาเสียเงินหรือเปล่าในการจัดฟัน และต้องไปเจ็บตัวหรือเปล่าในการจัดฟันนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะหนิงถ่ายหลายรอบมากเลยค่ะนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องอาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับมือถืออาจจะสะดุดนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็รบกวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ การจัดฟัน ค่ะ การการจัดฟันไปทันตกรรมจัดฟันคือการรักษา ปกติของการสบฟัน เรียงตัวของฟัน การบดเคี้ยวรวมไปถึงความผิดปกติของขากรรไกรนะคะ ที่ส่งผล ต่อใบหน้าโดยใช้แรงเคลื่อนไปยังตำแหน่งที่เหมาะสม ผ่านเครื่องมือจัดฟันแบบต่างๆ ตามหลักชีวกลศาสตร์ ซึ่งทันตแพทย์เป็นผู้ออกแบบและควบคุมแรงเหล่านี้ เห็นไหมคะ การจัดฟันเนี่ยต้องเกิดจากการสบฟันที่ผิดปกตินะคะ การบดเคี้ยวหรือว่า ขา แล้วก็การจัดฟันต้องทำโดยทันตแพทย์จัดฟัน ไม่ใช่ว่าเราอยากจัดฟันเราไปพบหมอฟันที่ไม่ได้จบด้าน ทันตแพทย์จัดฟันมานี่นะคะ หรือว่าคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ ไปติดติดเหล็กเหล็กติดเหล็กอะไรให้เราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ดึงดึงฟันเราโดยที่ไม่มีความรู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ มันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ ฟันเราจะเสียหายนะคะ การก่อนที่เราจะไปจัดฟันเราจะต้องศึกษาให้ดีว่าคลินิกที่เราจะไปทำนั้นมีทันตแพทย์ที่จบมาเฉพาะทางทางด้านจัดฟันหรือหรือไม่นะคะ นี้ ลำดับต่อไปนะคะ ความหมายของการจัดฟันเรารู้แล้วว่ามันเป็นเกิดจากการสบฟันที่ผิดปกติ นำมาสู่การจัดฟันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่า การสบฟันคืออะไร การสบฟันคืออะไรนะคะ การสบฟันคือการเรียงตัวของฟันและลักษณะฟัน บนและฟันล่างมาพบกันนะคะ เมื่อเรากัดฟันหรือเคี้ยวอาหาร การที่เราจะสามารถบดเคี้ยวอาหารได้นั้น ทั้งฟันบนและฟันล่างนะคะ ของเราจะต้องมาเจอกัน จะต้องมาเจอกันนะ หรือสบกันนั่นเอง เพราะเราไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้โดยที่มีฟันแค่ข้างเดียวนะคะ การสบฟันก็คือฟันบนกับฟันล่างมาเจอกัน เพื่อมาบดเคี้ยวอาหารของเราให้มันละเอียดนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรามีมีการสบฟันที่ดีนะคะ ชีวิตเราก็จะมีความสุข มีความสุขกับการกินค่ะน้าหนิงนี่ดัดฟันมาเนี่ยน้าหนิงไม่มีความสุขกับการกินเลยค่ะน้าหนิงใช้ชีวิตปกติในการกินได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะนะคะ ถ้าใครมีความสุขกับการกินอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปจัดฟันนะคะ ถ้าเรามีการสบฟันที่ผิดปกติเล็กๆน้อยๆไม่รุนแรงอะค่ะ เราก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะ มันก็ถ้ามันไม่กระทบนะ แต่ถ้าผิดปกติแล้วก็จะส่งผลกระทบกับร่างกายนะคะ เราค่อยไปจัดฟันนะ ทันตแพทย์ ไปพบกับทันตแพทย์แค่บอกว่าอยากจะเรียงอยากจะไปจัดฟัน อ่าให้ฟันมันเรียงสวยเฉยๆนะคะไปด้วยอารมณ์อย่างเดียวไม่มีเหตุผลนะคะ ก็คืออยากสวยอย่างเดียว ก่อนที่เราจะไปจัดฟันเราต้องถามทันตแพทย์ก่อนค่ะว่า เรารู้แล้วไงฮะว่าความหมายของการจัดฟันก็คือต้องสบฟันผิดปกติใช่ไหมฮะ เราต้องให้คุณหมอไปตรวจว่าเราสบฟันผิดปกติไหม ผก ผิดปกติสบฟันผิดปกติขั้นรุนแรงหรือเปล่าจำเป็นจะต้องจัดฟันหรือไม่นะคะ ทีนี้ ถ้าเป็นไม่รุนแรง เราก็ไม่ต้องไปจัดฟัน ไม่ต้องไปเจ็บตัว ไม่ต้องไปเสียเงิน แล้วก็ไม่ นะคะ เราต้องให้คุณหมอวินิจฉัยด้วย ไม่ใช่ว่าคุณหมอคะยังไงก็ต้องจัดให้หนูนะคะ เพราะหนูอยากฟันสวย ทั้งที่หมอแนะนำแล้วว่าไม่ต้องจัดก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ อีกสาเหตุหนึ่ง ถ้าฟันเราดีอยู่แล้ว การจัดฟันเมื่อเราจัดฟันเสร็จนะคะ เราต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอดชีวิต นะคะ เพราะว่าถ้าเราจัดฟันถอดเครื่องมือ ออกหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไม่ใส่รีเทนเนอร์ฟันเราอาจจะเกิดอาการล้มอาการฟันเกฟันผิดรูปได้นะคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สิ่งที่เราจะต้อง ต้องคิดต้องตัดสินใจก่อนนะคะ ว่าเราจะทำ เราจะต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอดชีวิตนะคะ เมื่อกี้การสบฟันที่ สอง การสบฟันไปแล้วนะคะ ทีนี้หน้าที่หลักของฟันก็คือการบดเคี้ยวอาหารนะคะ การได้กินได้เคี้ยวอาหารที่อร่อยอร่อยก็เป็นความสุขของชีวิตนะคะ ที่น้าหนิงพูดผ่านไปแล้ว ทีนี้ การสบฟัน ที่ปกติเป็นยังไง สบฟันที่ปกติเป็นยังไงนะคะ ฟันที่สบกันปกติ ไม่จำเป็นต้องจัดนะคะ ลักษณะคือ ฟันจะเรียงตัวกัน เรียบเรียงตัวกันชิดเป็นระเบียบ เมื่อกัดฟัน ฟันบนจะคร่อมฟันล่าง โดยรอบ ฟันบนจะคร่อมฟันล่างโดยรอบนะคะ ฟันหน้าจะยื่นออกจากฟันล่างประมาณหนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งมิลลิเมตรนะคะ และปลายฟัน หน้าบนจะ ครอบปลายฟันหน้าล่างลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ บน ฟันล่างลึก หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าฟันเราค่อมปกติไหม นะคะ สบฟันผิดปกติหรือไม่ ให้เราไปพบทันตแพทย์จัดฟัน ให้ท่านตรวจให้ว่าฟันเราผิดปกติหรือเปล่า อย่างของน้าหนิงนะคะ ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยรู้เลยว่าสบฟันคืออะไร นะคะ ก็รู้แต่ว่าฟันเก ฟันล้ม จะไปจัดฟันให้มันเข้าที่ คิดแค่นี้ค่ะ แต่พอน้าหนิงไปพบกับคุณหมอนะคะ คุณหมอบอกว่า คุณแม่จะจัดฟันใช่ไหมครับ อ้าว ต้องไปเอ็กซเรย์ฟันนะ ต้องไป ตรวจฟันนะ ว่าฟันมีสภาพอะไรยังไงค่ะ คุณพอคุณหมอได้ข้อมูลจากแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์จากการตรวจฟันแล้วคุณหมอบอกว่าน้าหนิงฟันสบสลับนะ เอ้า ฟันสบสลับมันเป็นยังไงคะคุณหมอ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้เลยค่ะ <laughs> ฟันสบสลับ ฟันของน้าหนิงนี่คือฟันสบสลับนะคะ ถึงได้จัดฟัน นี่ค่ะ ข้างบน ค่อมครอบแล้วนะคะ ฟันล่าง ส่วนฟันเคี้ยว เข้าไปข้างใน ส่วน ส่วนฟันเคี้ยวเนี่ยค่ะ ออกมา คือสลับเข้าสลับออกอะค่ะ สลับเข้าสลับออกน้าหนิงก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็คือมันเคาะศพสลับนะคะ สลับ ขบไม่ตรงไม่ใช่ว่า คันฟันบนโคศพฟันหน้าครอบฟันหน้า คล่อมฟันหน้าหมด ล่างหมดก็ไม่ใช่ บนค่อมฟันล่าง ฟันล่างค่อมฟันบนสลับกันไปสลับกันมาค่ะ คุณหมอก็เลยให้น้าหนิงพิมพ์ปากนะคะ พิมพ์ปาก แล้วก็ให้ใส่เพจจัดฟัน ใส่เพจจัดฟันเพื่อแก้ปัญหาฟันขบสลับพร้อมกับติดเครื่องมือจัดฟันค่ะ เห็นไหมคะ การจัดฟันไม่ใช่ว่าใส่เครื่องมือจัดฟันแล้วจะเสร็จ ไม่ใช่ค่ะ มีอุปกรณ์ที่ต้องมาช่วยในการจัดฟันแก้ปัญหาฟันเราตั้งเยอะแยะเลยค่ะ ของน้าหนิงก็คือฟันขบสลับ ต้องใส่เพจจัดฟัน ไม่ได้ถูกนะคะ เพจจัดฟันเนี่ย สี่พัน บาท ก็ไม่เป็นไรค่ะ สี่พัน บาทก็ขอผ่อนคุณหมอไปเดือนละพัน เราไม่มี นะคะ คุณหมอก็ใจดีค่ะ ให้ผ่อนค่ะ น้าหนิงก็ผ่อนไปนะคะ ผ่อนไปกับ กับค่าทำฟันเดือนละ สี่พัน ก็เป็นอีกเดือนละ ห้าพัน ก็ผ่อนไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเมื่อกี้พูดถึงฟัน ฟันสบที่เป็นปกติแล้วใช่ไหมคะ ฟัน ฟันที่สบกันผิดปกติเป็นแบบไหน เราถึงจะได้จัดฟันนะคะ การสบฟันที่ผิดปกติเป็นประเด็นหลักของการจัดฟันเห็นไหมคะ <laughs> บางคนเป็นแบบรุนแรง ก็ต้องจัด รุนแรงก็ต้องจัด ก็ไม่ต้องจัดฟันนะคะ แล้วก็บางคนไปพบคุณหมอนะคะ ไปจัดฟันไม่มีปัญหา แต่อยากจัด อยากจัดให้ฟันมันเรียงสวย อยากจะยิ้มสวย อยากจะหน้าสวย <laughs> อยากจะจมูกโด่ง อยากจะมีคาง อยากจะหน้า หน้ารูปหน้าเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ไปคุณหมอจัดฟันให้ บางเคส บางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นนะคะ บางคนถ้าไปจัดแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนแบบนั้นนะคะ ไม่ได้ดูดีสวยขึ้นหรือว่าหน้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็อย่าไปว่าคุณหมอนะคะ เพราะว่าคุณหมอไม่ใช่หมอทำฟันศัลยกรรม คุณหมอเป็นคุณหมอจัดฟันนะคะ ถ้าเราอยากจะสวยนะคะ อยากจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรที่ เราก็ต้องมาเก็บเงินแล้วก็ไปเกาหลีพร้อมกันค่ะ <laughs> จริงไหมคะ ทีนี้เราเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าการจัดฟันเกิดจากการสบฟันที่ผิดปกตินะคะ ก่อนจัดฟันไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเราสบฟันผิดปกติหรือเปล่า และการที่ฟันเราสบกันผิดปกติ ผิดปกติมาก ผิดปกติรุนแรง หรือว่าผิดปกติไม่รุนแรงไม่ต้องจัดก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้น้าหนิงอาจจะให้ข้อมูลลึกหน่อยนะคะ เราก็มาทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าการจัดฟันมันไม่ได้จัดวันเดียวสองวันสามวันเสร็จนะคะ อย่างเราเนี่ยสวค่ะ สามสี่ ปี ใครมีปัญหาเยอะอาจจะห้าปีนะคะ ตัดสินใจก่อนนะคะ แต่สำหรับน้าหนิงนะคะ ถอยไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> จัดมาหกเดือนแล้วค่ะนะคะ ก็น้าหนิงก็หวังค่ะว่าการสบฟันสบสลับของน้าหนิงนี่คือจะดีขึ้น อาการจะดีขึ้นนะคะ แล้วจะได้บดเคี้ยวอาหารดีขึ้น มีฟันที่เรียงสวยขึ้นนะคะ น้าหนิงขอเป็นกำลังใจให้กับสวทุกท่านที่กำลังจะจัดฟันนะคะ อย่าลืมข้อสำคัญไปพบหมอเพื่อหาสาเหตุว่าฟันของเรามีปัญหาที่สามารถจัดฟันได้ไหมและจำเป็นที่จะต้องจัดฟันหรือเปล่านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ อดทนนะคะ อดทน <laughs> หมั่นไปหาคุณหมอนะคะ ตามไปตามนัดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดแลกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกำลังใจให้น้าหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณและก็ยินดีมากค่ะที่รับชมช่องน้าหนิงสตอรี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดแลกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกำลังใจให้น้าหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณและก็ยินดีมากค่ะที่รับชมช่องน้าหนิงสตอรี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ